สวัสดียามค่ำเหมือนเช่นเคยค่ะทุกๆคน คลิปนี้นะคะเป็นซีรีส์นะคะหยุดใช้ครีมบัวหิมะ คลิปนี้ก็คือเป็น หยุดใช้มาพี่นุชหยุดใช้มาได้เจ็ดวันแล้วนะคะ หยุดใช้ครีมบัวหิมะมาได้เจ็ดวันแล้ว ตรวจเช็คสภาพผิวหน้านะคะ ยังคง ปกตินะ ยังไม่มีความ หมองคล้ำหรือว่า มีสิวขึ้นแต่อย่างใดนะ ส่องให้ดูกันชัดๆกล้องสดๆเลยนะจ๊ะ วันนี้นะ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวบอกก่อน เหมือนเดิม หลังจากที่เช็ด ผิวด้วยสำลีแล้วนะคะ ก็ลง ไฮยา บูสเตอร์ เซรั่มนะ เป็นตัวเติมความชุ่มชื้นให้ผิว ถึงแม้ว่าเราจะ หยุดครีม แต่เราก็ต้องมีการบำรุงผิวหน้าให้ผิวหน้าชุ่มชื้นนะ วันนี้พี่นุช มีเรื่อง ขอความช่วยเหลือด้วย เผื่อว่าใครรู้จักนะ คุณ สำลิด จำลองสองนะคะ คุณสำลิดจำลองสองนะ คือคุณสำลิดเนี่ยได้เอ่อโทร เข้ามาสั่งครีมบัวหิมะกับพี่นุชเมื่อประมาณวันที่ สิบหรือสิบเอ็ดพี่นุชไม่แน่ใจ เพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ย มีโทรศัพท์เข้ามาหาพี่นุชค่อนข้างเยอะ เอ่อก็คือว่า เบอร์ ที่คุณสำลิดให้ในการจัดส่งสินค้าเนี่ย มันผิดนะคะ มันไปติดที่ที่ใครเขาไม่รู้ เขาเขาบอกเขาไม่ได้สั่งเข้ามานะคะ ถ้าคุณสำลิดหรือเอ่อคนที่รู้จักคุณสำลิดจำลองสองคุณสำลิดจำลองสองนะคะเอ่ออยู่ที่อำเภอ บางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ ถ้าใครที่รู้จักหรือคุณสำลิดมาเจอคลิปนี้ติดต่อหาพี่นุชด่วนเลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า แปด ห้า ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะไม่ได้รับครีมนะ สินค้าจะตีกลับนะคะ อ่า เบอร์ที่ให้ไว้เป็น เอ่อ ผิดนะคะ ไม่สามารถติดต่อได้ แล้วก็พี่นุชพยายามเช็ค เช็คแล้ว แต่ว่าหาไม่เจอเบอร์ค่อนข้างเยอะจริงๆที่โทรเข้ามาหาพี่นุชนะคะ ถ้า เอ่อ สินค้าตีกลับเนี่ยค่อนข้างน่าเสียดาย เอ่อ ระบบเนี่ยมันจะบล็อกคุณไปโดยอัตโนมัติ คุณจะไม่สามารถที่จะมองเห็นพี่นุชอีกเลยนะคะ เพราะว่ามันจะบล็อกของมันอัตโนมัติเอง เขา เขาตั้งไว้แบบนั้นนะคะ เสียดายนะ ถ้าใครที่รู้จักหรือว่า หรือว่าตัวคุณสำลิดเองนะ มาเจอคลิปนี้นะ รีบติดต่อพี่นุชเข้ามาเลยนะคะ อ่า ลง ไฮยา ไฮยาบูสเตอร์เซรั่มนะ เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะ พี่นุชจะมีจัดจำหน่ายหลังสงกรานต์ ตัวนี้นะคะ เป็นไฮยาบูสเตอร์เซรั่มบำรุงให้ผิวชุ่มชื้นนะ ตัวนี้ สิบมิลลิลิตร ราคาแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความชุ่มชื้น ลดเลือนริ้วรอย ต้องการความชุ่มชื้นให้หน้ากระจ่างใสแต่ว่าไม่แห้งตึงนะ หรือคนที่ต้องการจะพักหน้า <laughs> พักหน้าพักครีมนะ แนะนำเป็นตัวนี้เลย จะมีจัดจำหน่ายหลังสงกรานต์นะ สั่งจองกันเข้ามาได้เลยจ้า ไปแล้ววันนี้อย่าลืมนะคะ คุณสำลิดจำลองสอง ถ้าใครรู้จักหรือว่าคุณสำลิดมาเจอคลิปนี้ของพี่นุชรีบติดต่อหาพี่นุชเลยนะคะ สวัสดีค่ะ